เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
สำนึกดียามเช้านะครับ เพื่อนๆที่ติดตามกันทาง Facebook วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เรามากันที่บ้านโคกสะอาดนะครับ ตำบลปังกู อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ก็วันนี้ได้มาเยี่ยมเพื่อนมิตรท่านหนึ่งนะครับ อดีตนั้นเขาเป็นคุณครู แต่ปัจจุบันลาออกมาแล้วนะฮะ มาปรับเปลี่ยนพื้นที่ สิบ ไร่ ให้เป็นไปตามศาสตร์พระราชานะครับ น่าสนใจนะฮะ คนนี้ชื่อเล่นว่าชื่อครูตั้มนะครับ ก็มาปรับเปลี่ยนพื้นที่ สิบ ไร่ให้เป็นไปตามศาสตร์พระราชานะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาทักทายกันในเช้านี้นะครับ จากพื้นที่ สิบ ไร่ แต่เดิมเป็นอะไรแล้วก็ทำไมถึงปรับเปลี่ยนเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะ นี่ก็คือครูตั้มครับ สำนึกดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
นี่พื้นที่ สิบ ไร่นี่ผมเห็นมีการตัดจัดแต่งสวนอะไรดูน่ารักขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็พื้นที่แต่ก่อนเคยทำพวกเกี่ยวกับอ่าโรงอ่าแล้วก็ฟาร์มพวกฟาร์มเป็ดแล้วก็ฟาร์มหมูนะครับผมและที่สำคัญก็อ่าพื้นที่สิบไร่ตรงนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนมาเป็นแปลงเกี่ยวกับทำอ้อยทำมันเดี๋ยวนี้ก็ปรับเป็นพื้นที่เกี่ยวกับเกษตรแล้วก็ตามแนวทางทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเลยครับผม
ครับ แล้วครูตั้มเนี่ยเป็นอดีตคุณครูเนาะ เออเป็นคุณครูมากี่ปีแล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจลาออกจากครูมาเป็นเกษตรกรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วอ่าเป็นครูมาทั้งหมดเกือบสิบสองปีนะครับแต่เส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่บอกตรงๆว่าเป็นเส้นทางที่เราไปตามความฝันแต่มันยังไม่ตอบโจทย์ชีวิตที่เราอยากจะมีความสุขจริงๆแนวทางที่ตัดสินใจออกมาก็คืออย่างอย่างแรกเลยก็อยากกลับมาอยู่บ้านได้มาดูแลพ่อกับแม่คนที่เรารัก
ครับ
อย่างที่สองก็อยากจะทำอะไรเพื่อที่จะเป็นแนวทางตอบแทนสังคมเอ๊ะเราคิดนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้างและอย่างที่สามจริงๆก็อยากจะเป็นตัวแทนของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ได้กลับมาอยู่บ้านอยู่บ้านเฉยๆก็มีกิน
ครับ
และที่สำคัญยังเป็นแนวทางที่ยั่งยืนด้วยก็เลยได้ไปศึกษาแนวทางนี้ตามศาสตร์พระราชาต้องขอขอบพระคุณนะครับอาอาจารย์ยักษ์ดรวิวัฒน์สัญญากำธรนะครับที่เป็นแนวทางที่ให้เราไปศึกษาที่มาบเอื้องชลบุรีแล้วก็แนวทาง หลายๆท่านยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นอาอาจารย์นกนะครับแล้วก็พี่แม็กแล้วก็พี่หนึ่งทำตามศาสตร์พระราชานี้ก็ทำให้เราสามารถเดินจนถึงมาเป็นสามารถเป็นองค์ความรู้หรือเป็นแนวทางให้กับ คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาและเป็นแนวทางได้อีกกรณีเป็นเคสตัวอย่างหนึ่ง
ครับ แล้วไม่เสียดายเงินเดือนหรือว่าแบบ มันมีความมั่นคงทางอาชีพเนาะ
ครับ
คนทั่วๆไปเนี่ยแสวงหาสิ่งนั้นอยู่คือเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นอะไรเงี้ย อยู่ๆลาออกมาเนี่ยไม่เสียดายเงินเดือนเสียดายอะไรครับ
ก็จริงๆเสียดายไหมตัว คำตอบแรกก็บอกว่า ช่วงแรกๆที่เราออกมาอยู่เรารู้สึกว่าช่วงสามเดือนแรกเอ๊ะเราคิดผิดคิดถูกแต่พอเรามีความมั่นใจว่าทางเนี้ยศาสตร์พระราชาเนี่ยหรือว่านี่คือทางรอดแล้วพอเราตัดสินใจเนี่ยเรามาตอบโจทย์กับทุกวันนี้ว่าเรา ไม่เสียดายแต่เรา มีความสุขแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับตัวเองแล้วก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่เพื่อนให้ความรู้ว่าเนี่ยแนวทางที่เขาทำมาก่อนเนี่ยมันสามารถจับต้องได้นะครับและอีกอย่างคือตอนที่ออกมาเนี่ย รู้สึกว่าเงินเดือนก็เยอะก็ สองหมื่น กว่าบาท <laughs> นะครับในเกี่ยวกับข้าราชการหรือในเงินเงินของครูนะครับแต่เราออกมาเราไม่มีรายได้ แต่เราออกมาแบบการปลดอิสรภาพโดยการไม่มีหนี้ติดตามมาเพราะเรามีหนี้ที่ในส่วนที่เราผูกมัดอยู่เราก็สามารถปลดหนี้โดยการ แบ่งขายในส่วนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถพวกอะไรเราไปนะครับแล้วเราก็ปลดหนี้แล้วเรากลับมาอยู่บ้านเริ่มต้นจากการไม่มีหนี้แต่เรามีแค่ความเชื่อแล้วก็ใช้แรงทำแล้วก็เดินตามแนวทางนี้ครับ
จากที่มีหนี้อยู่ก็ขายรถใช้หนี้
ใช่
ตอนมาเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นจากศูนย์นั่นแหละ
เริ่มต้นจากศูนย์เลยก็เพียงมีเงินมาติดตัวมานิดๆหน่อยๆนะครับมาใช้แล้วเราก็เชื่อแล้วก็ทำตามแนวทางและที่สำคัญคือเราใช้องค์ความรู้แล้วก็ใช้เกี่ยวกับ กำลังซึ่งที่เราพอมีกำลังแล้วเราก็มาให้กับ ครอบครัวซึ่งพ่อกับแม่คนที่บ้านนะครับท่านก็อายุเยอะก็เป็นวัยซึ่งเป็นวัย ก็เรียกว่าวัยสูงอายุแต่ท่านก็มีความเชื่อว่าเออเราลองทำดูพอทำดูเสร็จก็ใช้เวลาประมาณปีแปดเดือนณตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่า ก็อย่างที่เห็นก็ดีขึ้นแล้วก็คนในบ้านก็มีความสุขขึ้นอยู่กันแบบมีความสุขขึ้น
พื้นที่ที่เราเห็นข้างหลังคือหนึ่งปีแปดเดือนเนาะที่ปรับเปลี่ยนก็จะมีการตัดแต่งสวนมีอะไรต่ออะไรที่ดูมีปงมีป้ายนะฮะ ไอการเริ่มต้นเนี่ย มาเริ่มต้นอะไรยังไงต้องถมที่ต้องบำรุงที่อะไรยังไงครับผม
อ่าจริงๆพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นป่ากล้วยแต่ในป่ากล้วยเนี่ยเราก็จะเป็นการปลูกต้นไม้โดยใช้ทฤษฎีง่ายๆคือทฤษฎีแบบกล้วยๆนะครับก็เหมือนพี่หนึ่งพูดถึงนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะปลูกไม้แซมลงไปโดยเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงแต่ก่อนพื้นเพจริงๆตรงนี้เป็นป่ามันเป็นป่ามันแล้วที่เนี่ยคือตรงนี้ถมอยู่แล้วแต่แต่เป็นดินที่เป็นดินสภาพที่แข็ง คือมีแต่หิน
ครับ
ขุดก็ไม่เข้า ตอนที่เราเริ่มปลูกครั้งแรกก็คือเดือนมีนาปีหกสิบมีนาคมหกสิบแต่เราตัดสินใจปลูกทำหน้าแล้งเลยขุดก็ค่อยขุดหลุมก็ขุดตามพื้นที่เราขุดได้หลังจากนั้นเราก็เอากล้วยลงแล้วก็ใช้หลักการง่ายๆเพียงการห่มฟางเหมือนที่แนวทางอ่าอ่าพ่อหลวงท่านได้สอนมานะครับห่มฟางแล้วทีนี้ดินเมื่อปรับสภาพเสร็จอ่ามีการทับถมกันขึ้นมาเรื่อยต้นกล้วยก็ขึ้นเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ทำให้ต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
จากดินถมใหม่ดินดานดินก้นสระวานเหอะ
ได้ ครับอย่างนั้นเลยเป็นดินดานดิน
ใช้หลักการง่ายๆเนาะ
หลักการง่ายๆการห่มฟางแค่นั้นเองครับ
อ๋อ ครับ แล้วพืชที่เราปลูกอ่ะเรา ตั้งใจปลูกอะไรมีผลไม้มีไม้ป่ามีอะไรตั้งใจจะให้เป็นยังไงฮะ
ก็เป็นการปลูกแบบผสมผสานครับโดยเรายึดหลักการปลูกแบบพืชห้าระดับชั้นสูงชั้นกลางชั้นเตี้ยชั้นเลี่ยดินและชั้นใต้ดินแต่ที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเห็นอ่าเป็นไม้ตรงนี้เป็นแปลงเขาเรียกเป็นไม้ใหญ่
ครับ
แต่บริเวณรอบข้างก็จะเป็นไม้กินอ่าพวกกินใบกินอะไรพวกนี้นะครับยกตัวอย่างที่เราเห็นนะครับไม่ว่าเป็นดอกแครแล้วก็อ่าต้นผักชยาพวกนี้แล้วก็อ่าพืชระดับเตี้ยก็คือเป็นพวกตะไคร้พวกอะไรที่เราเก็บกินได้ช่วงที่เขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยแล้วเรากินอะไรล่ะช่วงที่รอเราก็กินของที่เราปลูกนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นผักอ่าเป็นกินทางใบทางดอกพวกนี้แหละก็สามารถใช้ได้แล้วก็เอาเป็นที่ดูแลสุขภาพได้ด้วยนะครับและที่สำคัญ ต้นกล้วยยังเป็นอาหารชั้นดีนะครับไม่ว่าจะเป็นปลีกล้วยเป็น สมุนไพรด้วยแล้วก็เป็นอาหารได้ด้วยสามารถใช้แทนเนื้อสัตว์และอีกอย่างคือพวกมะละกอพวกนี้เราก็ปลูกช่วงระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเองก็สามารถเก็บกินสามารถทำเป็นอาหารได้เลยครับผม
นี่ก็จัด องค์ประกอบพื้นที่ได้ดีมากเลยนะฮะ พ่อกับแม่ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
พ่อกับแม่ยังอยู่ครับพ่อนี่อยู่นะครับ
คุยกับพ่อด้วยหน่อยได้ไหม
อ่าได้เลยครับขออนุญาต
อยากถามความรู้สึกของพ่อหน่อย
ครับ
ว่าลูกมาแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ อย่างนั้น
ตั้มเรียกเรียกพ่อมา
ครับผมพ่อครับแม่ครับขอเชิญนิดนึงครับเชิญพ่อกับแม่นิดนึงเนาะนะครับ
ขอคุยกับพ่อหน่อยนะฮะ ลูกชายเป็นคุณครู อ่าแล้วมาลาออกมาแบบเนี้ย พ่อกับแม่มีความคิดเห็นอย่างอะไรยังไงเนาะ จะได้คุย พ่อล่ะมีความคิดเห็นยังไงครับเห็นลูกชายจากคุณครู ลาออกมาทำเกษตรซะอย่างนั้นอ่ะมาเป็นเกษตรกรซะอย่างนั้นอ่ะพ่อคิดเห็นยังไง
ก็เดี๋ยวนี้ผมถือว่าโจทย์ ที่ผมถามคำนี้นะยังตอบไม่ได้ เพราะผมต้องรอว่าเขาจะทำอะไรมั่งใช่ไหมแล้วเขาจะทำไปถึงไหน
ครับ
รูปร่างลักษณะว่าผม คล้ายๆกับว่ากึ่งอยู่ในกึ่งอยู่ในกึ่งอยู่
อืม
นะอยากจะ อยากจะชี้แนะก็ไม่รู้ว่าไงเพราะว่าผมถือว่าผมยังไม่มีความรู้ในจุดนี้
ครับ
ก็ถือว่าลูกนั้นเขาจะ ลาออกหรือพักผ่อนแล้วก็มาอยู่ตรงนี้อยู่กับพ่อเพื่อว่าจะจุนเจือช่วยเหลือให้พ่อนั้นมี
ครับ
พละกำลังต่อสู้กับงานที่บ้านทำอยู่
อืม
นะทีนี้ผมก็ยังมองอยู่ว่าเขาเดินผิดหรือเดินถูกไอ้นี้ผมพูดนะ
ครับ
เดินผิดหรือเดินถูกก็คือคำพูดนั้นอาจจะเป็นโจทย์ตอบเราอีกสักประมาณอีกกี่ปีดีล่ะ
อืมสักสองปี
สองปีเนาะนะนะ
ช่วงนี้คือช่วงประเมินผล
ครับผม
ว่าจะไปรอดหรือไม่ไปรอด
<laughs> ก็นั่นแหละคิดอยู่เงี้ยก็เลยบอกว่าเออเอ้าถ้าหากเป็นไปได้ก็มองมองอยู่นะแต่ความจริงที่ตรงนี้ผมปลูกหมายถึงปลูกพวกมันพวกอะไรใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่าฮะ
ก็มีรายได้เสริมอยู่แต่มาช่วงนี้ผมก็ถือว่าก็
ดีขึ้น
ก็มีอยู่ดีขึ้นอยู่
ก็ดี ดีขึ้น
นะ
อ่า
ดีขึ้นเพราะว่า
มาอยู่ในในขั้นที่หนึ่งที่สองขึ้นมาเรื่อยๆอยู่
อ้าวถ้ามันดีขึ้นแสดงว่าครูตั้มก็มา
มาถูกทาง
เริ่มเริ่มจะบวกกันสิเนี่ยเริ่มจะมาถูกทางดิ
ทาง
ก็ก็ผมคิดอย่างนั้นแหละแต่ว่าผลบวกผลลบเดี๋ยวนี้ผมบางทีนะผมยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันมันยังไงล่ะคล้ายๆกับคนมีไม่มีตังค์เนาะ
อ่า
คือคนไม่มีตังค์อยากได้เงินอะไรทำนองเนี้ยอยากได้ตังค์
อืม
มันก็เลยเป็นสื่อลักษณะว่าคล้ายๆกำลังคิดอยู่แต่จะทำยังไงกำลังประคองไอ้เหตุผลที่เราปลูกกันอยู่เนี้ย
ครับ
กำลังประคองอยู่ว่าจะ
แต่ทุกวันนี้คือพ่อมีกินตลอด
ครับมีอยู่ช่วงนี้ถือว่าผมใช้ได้อยู่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพ่อปลูกมันเนี่ยปลูกมันปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยเงี้ยต้องไปซื้อผักกินซื้ออะไรกินใช่ไหม
มีอยู่ ครับผม
แต่ปัจจุบันเนี่ยในสวนพ่อนี่มีครบไหม
ครบ
ก็เกือบจะครบแล้วครับเหลือก็ส่วนน้อยเท่าที่ผมมองนะ
ครับ
อ่าเหลือส่วนน้อยแต่ว่าถามว่าตลาด
อืม
เขาให้เราไปส่งไหมเขาโอเคอยู่แต่เรายังยังกึ่งกลางยังหา
ก็
อ่าพวกพืชผักนี้ไปส่งเขาไม่ได้อยู่
ของเรายังไม่เยอะ
ก็ ยังไม่เยอะพอ
อ๋อครับแล้วของแม่ล่ะ
แม่ก็เห็นอย่างนี้ก็ภูมิใจอยู่
อ๋อ
ก็คิดว่าลูกมาทำอย่างนี้ก็คิดว่าจะคงจะไปได้ดีค่ะ
อืม
ก็แม่แม่ภูมิใจนะแต่พอติดตัดสินใจงั้นแต่แต่แม่เนี่ยก็พูดกับลูกว่าทำอย่างนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าก็คงไปไปดีค่ะ
ครับแต่ตอนที่ตั้มเป็นครูเนี่ยเอ่อนานๆเขาถึงจะกลับมาบ้านเนาะ
ค่ะ
แต่พอเขามาเป็นเกษตรกรเนี่ยเขาอยู่กับแม่เลย
ค่ะอยู่กับแม่
มันดีไหม
ก็ดีค่ะ
อ่า
ก็ได้ดูแลครอบครัวด้วยค่ะ
อืมแต่ตอนเป็นครูนี่แม่เจ็บป่วยอย่างไรนี่เขาอยู่นู่นระยอง
ก็มี แล้วก็อยู่ระยองอยู่นู่น
แต่ตอนเนี้ยแม่เจ็บป่วยเอาตั้มนวดให้แม่หน่อย
<laughs> ตามจ้า ก็มีอะไรก็ดูดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแม่ก็ดูพ่อ
อ่า อ๋อ ครับพอ
ค่ะมีอะไรก็เรียกค่ะค่ะค่ะ
เป็นหวัดเป็นไข้ก็พากันไปได้ อืมก็เอาพื้นฐานแค่เนี้ยมันดีไหมพ่อมีลูกกลับมาอยู่กับเรามันดีไหม
ก็ถ้าว่าว่าดีก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะดี
อืม
คือตอบโจทย์ตรงนี้เลยว่าใช้ได้อยู่ดี
ครับ
นะ คือคำว่าที่ผมอยู่กับยายเนี่ยอยู่มาหลายปีแล้ว
อ่า
ก็อยู่เงี้ย ผมบางบางทีนะผมคิดบอกว่าเออทำไมนะคนเราไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนสูงๆมามาทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
เพราะเดี๋ยวนี้ผมก็ทำของผมอยู่ผมชอบผมชอบทำงานหนัก
ครับ อ๋อ
ตื่นเช้ามาต้องจับจอบจับเสียมอยู่ตลอด
ครับ
อ่าจับจอบจับเสียมเดินทำตรงนั้นเดินทำตรงนี้อยู่ตลอดผมชอบทำอย่างนี้
ครับ
คือเวลาหนึ่งน่ะบางทีผมคิดนะยี่สิบสี่ชั่วโมงผมทำเกือบจะครบ ผมทำ เรื่อยๆถ้าหากว่าว่างตรงไหนเวลาไหนไปเลยทำตลอดอย่างนี้แหละครับ
แต่วันนี้ก็เหมือนพ่อเนี่ยได้ลูกชายกลับมาอยู่ด้วยเนาะ
ครับผมก็ดีอยู่
แต่ส่วนไอการปลูกไม้ผลปลูกผักพืชอะไรจะได้กินก็ต้องประเมินกันอีกเนาะในมุมของพ่อ
ครับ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 
แต่ว่าอย่างเนี้ยตอนนี้แม่ก็มีผักกิน
ค่ะมีมีค่ะผักกินไม่ได้ซื้อ
ตลอด อ๋อ ครับ
อะไรก็เออไม่ได้ซื้อค่ะผักแล้วก็สวนครัวของเราก็
อืม
มีพอกินค่ะ
ครับ
พอกินพอใช้เหลือใช้ก็ยังไม่ได้ว่าขายหรอกก็กินไปก่อน
อ๋อก็ครบเลยนะของแม่เห็นสวนข้างหลังมีกล้วยมีพริกมีมะเขือมีตะไคร้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะมีค่ะ ค่ะ
มีครบ
ค่ะ
อืมครับผมสมัยตอนที่ครูตั้มยังไม่กลับบ้านเนี่ยมันมีผักมีพืชกินแบบนี้ไหมครับ
ก็ตอนนั้นก็ทำแบบว่าปลูกมันปลูกอะไรก็ไม่ค่อยมีละค่ะ
อ๋อ
ก็ซื้อกินมันยังว่านั่นแหละ
อ๋อ
ก็ซื้อมีอะไรเราก็ไปซื้อที่วิ่งไปซื้อแต่ตลาดซื้อกิน
ดอกแค
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ซื้อเหมือนว่านั่นแหละค่ะก็เก็บของเรากิน
ครับ ครับ
ในรั้วในสวน
ก็คือว่าถ้าพูดถึงทางกายภาพนะพ่อมันก็เห็นภาพชัดๆง่ายๆก่อนเนาะ
ครับ
ว่าพื้นที่มันถูกปรับเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
จากพื้นที่เป็นไร่มันสำปะหลังตอนนี้ก็กลายเป็นสวนผสมผสาน
ค่ะ
เนาะ
ครับ
ก็พอได้อยู่ได้กินไว้ก่อนส่วนไอ้ที่จะเหลือขายมีเงินอะไรก็
ครับ
เดี๋ยวดูว่าพืชผลมันจะเป็นยังไง
ครับครับครับ
แต่ตอนนี้กล้วยพ่อได้เหลือขายไหม
เหลือขายครับเหลือ
ตอนนี้เหลือค่ะเพราะว่า
เพราะวันนั้นผมก็ส่งตลาดอยู่เยอะอยู่นะ
อ่า
เพราะชาวตลาดก็โทรมาบอกว่าให้ผมไปส่ง
แต่ ส่วนมากก็ขายก็ให้ พวกไอ้ญาติญาติถ้ามาก็แบ่งให้ญาติญาติกินไป
อืม
ใครมาก็
ขายกล้วยหวีละเท่าไหร่ฮะ
แบ่งให้ ขาย
สิบห้ากับสิบบาท
สิบ
อ๋อ
สิบห้าถึง
ถ้าเล็กก็สิบบาท
ครับ
ถ้าโตหน่อยก็สิบห้าบาท
ครับ กล้วยสมมติตีกันง่ายๆเนาะกล้วยหวีละสิบบาท
ครับ
ในเครือหนึ่งมีแค่สักห้าหวี
ก็
ก็ห้าสิบบาทต่อเครือ
ประมาณ
ครับ
ห้าวิ
สมมติพ่อมีสิบต้น ห้าสิบบาทคูณสิบ
ครับ
ก็ร้อยไอ้ห้าร้อย
นั่นแหละ ในห้าร้อย
อ๋อ ก็เนี่ยคือง่ายๆเนาะที่เรามันพอเห็น
ครับ
แต่จากนี้คือเหลือกินนะแล้วถึงขาย
เนี่ย
ครับผม
อ๋อเนาะ อันนี้ครูตั้มก็ต้องมาทำความเข้าใจกับพ่อเยอะกับแม่เยอะไหมตอนลาออกจากครูมาทำแบบเนี้ย
ก็มี
โอ้ตอนที่แรกนะครับแต่โชคดีหน่อยว่าเราเข้าใจในเรื่องจิตวิทยาแต่เราใช้หลักการเอาสื่อโดยโดยที่เราไม่เป็นการบอกถ้าเราบอกเนี่ยพ่อกับแม่ต้องแอนตี้หรือไม่เข้าใจแน่นอนว่าเรากำลังทำอะไรเพราะตอนนั้นอ่ะมันยังไม่เป็นรูปร่างหรือเป็นลักษณะขึ้นมาเป็นรูปธรรมแบบนี้
อืม อืม
ก็เลยเปิดสื่อในเรื่อง อ่าคนที่เขาทำแนวทางพ่อหลวงเนี่ยพอเปิดสื่อท่านก็สนใจเสร็จแล้วพ่อกับแม่ ก็วันนั้นอยากที่จะพาแกไปกินข้าวนอกบ้านแต่เปลี่ยนวิธีการไปเที่ยวบ้านสวนพี่หนึ่งที่บ้านตามาแล้วก็ไปบ้านสวนของพ่อคำเหลืองปรากฏว่าไปเห็นที่เขาทำมาก่อนหน้านี้อ่าตั้งแต่ <coughs> สิบปีแล้วก็ไปถึงยี่สิบปีแล้วก็สามารถที่จะได้ไปพูดแล้วก็ได้เห็นของจริงแล้วแกกลับมาแกก็ว่าเออมันน่าจะเปลี่ยนจากความคิดเดิมๆหรือว่าแนวทางเดิมๆซึ่งจากแต่ก่อนมันเป็นป่ามัน
ครับ ครับ
พื้นที่มันปลูกเชิงเดี่ยวทีนี้พอเรามาทำเป็นเชิงเนี่ยมันก็สามารถเห็นผลในระยะเวลาเพียงประมาณห้าเดือนขึ้นมาจนถึงประมาณเกือบสองปีมันก็เป็นรูปธรรมขึ้นก็ชัดเจนขึ้น
อืมแต่ช่วงแรกๆนี่ก็ต้องต่อสู้นิดหน่อย
ต่อสู้
ต่อสู้ทั้งความรู้สึก
ครับ
ในคนในครอบครัวในคนในหมู่บ้าน
ครับ เพราะว่าตอนที่ลาออกนี่พ่อกับแม่ไม่รู้เพราะเราออกมาอยู่บ้านเลย
แล้วก็ อ๋อ
โดยหักดิบเลย
อ๋อ
<laughs> แล้วมารู้ทีหลังว่า <laughs> อ้าวแล้วเพิ่งออกมาแล้วจะทำอะไรตอนนั้นแต่เรามีการค่อยๆแทรกซึมในเรื่องความคิดไปเรื่อยๆเพราะผมเชื่อว่าการจะเปลี่ยนคนคนหนึ่งให้เขามาคิดเหมือนเราทำเหมือนเรามันยากแต่เพียงเรา
อ๋อ
ตอบโจทย์ให้เขาเห็นเป็นรูปธรรมคนที่เขาทำมาก่อนแล้วก็เป็นเส้นทางนี้แล้วก็เราเป็นคนที่คิดว่าเราหวังดีที่อยากให้พ่อกับแม่เนี่ยได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็ได้กินของที่เราปลูกด้วย
อืมเยี่ยมเลยเนาะแต่ตอนนี้มันก็เริ่มมีเห็นผลประจักษ์แล้วนะแม่นะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็มีผักมีพืชกินในครัวของเราก่อน งั้นขออนุญาตรบกวนพ่อกับแม่ท่านนี้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
จะไปดู สวนกันสักหน่อยนึงว่ามีอะไรบ้างขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนจากไร่มันสำปะหลังให้มีอยู่มีกินแล้วก็เห็นว่ามีปศุสัตว์ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับเพราะที่ในพื้นที่ของเรานี่เราจะอ่าออกแบบเป็นอ่าโคกหนองนาเลย
อ่าพาไปดู ครับ
ก็จะมีพื้นที่ ปลูกปลานะครับแล้วก็จะเป็นการส่วนหนึ่งเราก็จะมีเป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับ
อ๋อ
ก็เป็นตรงนี้เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะเป็นเชิงทำอ่าธุรกิจแต่เราเป็นเลี้ยงเพื่อที่จะบริโภคก็คือเป็ดเนี่ยเราก็จะกินไข่
ครับ
กินไข่นะครับวิธีง่ายๆก็คือหลักการเราก็จะใช้โดยการเอาเป็ดเนี่ยให้มีสระข้างๆแล้วเขาก็จะขี้หรือว่ามูลเขาเนี่ยลงน้ำไปหลังจากนั้นเขาก็จะใช้น้ำตรงนี้ไหลลงไปข้างล่างก็คือน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมูฟาร์มหมูพวกนี้นะครับเราก็จะได้พวก
อืม
มูลหมูหรือขี้หมูตรงนี้ไหลลงน้ำไปส่วนบางอย่างเราก็เอาขึ้นมาตากเพื่อที่จะเอาใส่ในแปลงนาของเราไม่ว่าจะเป็นพวก กล้วยต้นไม้พวกนี้สามารถได้เลยครับ
ไปดูเลย ครับ ของเราได้ปุ๋ยมูลขี้หมูเนาะมาใส่ในแปลงนาด้วย นะขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่
ครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มน้องหมูจริงๆแล้วแต่ก่อนเรา เลี้ยงหมูนี้หลายตัวนะครับก็คือแม่พันธุ์หนึ่งนะครับแต่ที่สำคัญ
ครับ
<coughs> เราจะลดต้นทุนโดยการลดหมูลงเพราะว่าถ้าเราเยอะเกินไปมันก็ไม่ไหวค่าใช้จ่ายเราก็ลดเหลือแค่สองตัวสามตัวหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้องหมูพวกนี้หรือลูกหมูพวกนี้นะเอามาเพื่อที่จะเป็นการแบ่งให้
ครับ
ญาติพี่น้องหรือคนที่เขาอยากจะไปเลี้ยงต่อเอาสามารถไปเลี้ยงทำพันธุ์ต่อได้เลย
อื ม
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแนวทางที่สามารถขยายพันธุ์ต่อได้
ครับ
ครับ อ่าส่วนอาหารต้นทุนเราก็ได้มาจากเราก็จะมีโรงสีน้อยๆที่จะเอาข้าวในกลุ่มเพื่อนบ้านเอามาสีข้าวแล้วก็จะได้ลำก็จะเอามาให้หมูก็เป็นการลดต้นทุนอีกหนึ่งและที่สำคัญเรามีกล้วยก็สามารถเอากล้วยมาทำเป็นอาอาหารหมูได้ด้วย
อืม
นะครับนอกจากนี้นอกจากเราจะเห็นพวกคอกเป็ดน้องหมูและฟาร์มหมูแล้วเราก็ยังมีบ่อกบบ่อปลาของเราด้วย
อ๋อ ครับ แต่ตอนมาออกแบบพื้นที่อย่างเงี้ยเราคุยกับพ่อเยอะไหมคุยกับแม่เยอะไหมว่าเออเราจะขุดบ่อนะเราจะเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะยากเพราะพื้นที่จริงๆตรงนี้ ก่อนที่จะมาเป็นบ่อปลาตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นอ่าเป็นพื้นที่ป่ามันแล้วก็ป่าอ้อยเก่านะครับ แล้วซึ่งถมไว้อยู่แล้วบางส่วนแต่ทีนี้เราจะขุดพื้นที่เดิมซึ่งเป็นป่ามันอยู่แล้วจะทำยังไงเราก็ต้องมานั่งคุยกับอ่ากับพ่อกับแม่เราจะออกแบบเป็นแบบนี้นะซึ่งก่อนหน้านี้พ่อกับแม่ก็ไปเห็นว่าแนวทางที่มีสระแบบนี้มันจะช่วยได้เรื่องอะไรได้บ้างอย่างแรกๆก็คือเราจะมีน้ำ
ครับ
นะครับเราก็ขุดเป็นลักษณะแนวทางเป็นเป็นพักหรือว่าความลึกต่างระดับขึ้นมานะครับตั้งแต่หกเมตรห้าเมตรแล้วสามเมตรครึ่งขึ้นมานะครับและที่สำคัญคือ เราได้มีน้ำในสวนมีพื้นที่จัดเก็บน้ำและต้นไม้เราก็สามารถได้ใช้น้ำจริงๆอย่างเงี้ยแล้วส่วนพ่อกับแม่คิดมากไหมช่วงแรกๆก็คิดมากนะเพราะว่ามันยังไม่เห็นรูปธรรมเพราะมันเริ่มขุดแรกๆก็มันจะไหวนี่อะไรเงี้ยพอเราทำมาอย่างเงี้ยทุกวันนี้แกก็เออมันรับน้ำได้จริงๆแต่การออกแบบตรงนี้เราต้องเข้าใจทิศทางลักษณะของน้ำด้วยว่าน้ำมันจะไหลจากของเพื่อนบ้านจากพื้นที่ในบริเวณลักษณะของเราเป็นแบบไหนเราต้องจัด อ่าระเบียบเขานิดนึงถ้าไม่ใช่ว่าเราจะขุดตรงไหนก็ไม่ได้ก็ได้แต่เราต้องขุดตรงที่น้ำมันจะมาแล้วเราจะใช้น้ำไป
อืม
อีกแบบหนึ่งตรงไหนเราต้องออกแบบในรูปแบบอ่าโคกหนองนาครับ
ครับ แล้วบ้านครูตั้มนี่มีสระกี่ลูกคะเนี่ย
ตอนนี้มีสระทั้งหมดสามลูกหน้าสวนเป็นสระพื้นที่เป็นของอ่าทางติดกับฝั่งถนนนั้นเป็นสระน้ำประมาณ ลูกยาวแล้วก็มีตรงที่เป็นของ
ครับ
คอกเป็ดกับน้องหมูฟาร์มหมูแล้วก็มาสระตรงนี้ก็จะเป็นการ
อ๋อ
สระลูกที่สามก็ใช้ไว้เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียน
อืม
นะครับเป็นผักกินพืชเวลาเราจะ ยกตัวอย่างพวกผักบุ้งผักอะไรก็มันโยนให้กินเลยเลี้ยงแบบเราไม่ได้ใช้ต้นทุนเราก็เลี้ยงแบบค่อยๆให้เขากินแบบธรรมชาติ
ครับ
ก็พืชกินอะไรนี่แหละครับ
อืม พื้นที่ตรงนี้ก็ถมบ้างเล็กน้อยใช่ไหม
อ่าพื้นที่ถม ตั้งแต่ขุดดินขึ้นมาถมเนี่ยครับอย่างที่เราเห็นในพื้นที่ป่ากล้วยตรงเนี้ยถมก็น่าจะประมาณเป็นไร่อยู่นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ปลูกผักหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผักอ่าตะไคร้แล้วก็เป็นฝรั่งเห็นไหมเราก็ได้กินฝรั่งแล้วตอนนี้
ครับ
นะครับ
อื ฝรั่งไม่ต้องห่อเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องห่อเอาแบบธรรมชาติเลยนะครับ
นะครูตั้มไปลองเอามาชิมหน่อยนะฮะต้อง
ได้ครับ
ให้เห็นนะครับว่า กินแล้วไร้สารพิษจริงหรือเปล่า
อ่า อันนี้นะครับ
อ่าเจ้าของแปลงต้องเก็บกินก่อนเลย
อ่า โอเค อันนี้เป็นฝรั่งของเราไม่มีสารพิษไม่มีอะไรได้มาจากน้ำหมักแล้วก็มาจากอ่าน้ำมูลหมูนะครับ หรือน้ำขี้หมูนั่น เดี๋ยวเราจะกัดเลยนะครับนะ
ไร้สารพิษของแท้ป่ะ
อื้อหือกรอบนะครับ แล้วก็หวานด้วย
อืม
แล้วที่สำคัญข้างในเนื้อขาวจั๊วะเลย
ครับ
นะครับ อันนี้เราไม่ได้ซื้อนะครับ เราได้พันธุ์มาจากกลุ่ม ของเพื่อนขอมาปลูกแล้วเราก็ได้กินผลผลิต
อ๋อ
ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ แปดเดือน
อืม
ก็ได้กินแล้ว
ตรงนี้บ้านดินเหรอฮะ
อันนี้บ้านดินครับผมก็ยังไม่ได้เสร็จอะไรมากก็เราทำเรื่อยๆก็ในกลุ่มเพื่อนก็มาช่วยกันทำบ้านดินนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นโครงไว้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะแค่ ทำเอามื้อกันนะครับ พอวันที่เราว่างหลังจากที่เราอยากจะทำเราก็ออกแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ว่าเราสามารถที่จะมาทำบ้านดินต่อได้นะ
อืม
นะครับ แล้วก็จัดตามมุมต่างๆ แล้วแต่ที่อยากจะทำเราก็มองว่า เอ๊ะ เราจะมีที่พักเป็นบ้านลักษณะหลายๆแบบก็เลยออกแบบมาเป็นพื้นที่ ลักษณะแบบนี้
ครับ ในพื้นที่ด้านหลังที่ถัดจากป่าไผ่ไปก็จะเป็นนา
เป็นนาครับ เป็นนา เดี๋ยวเราจะได้ไปดูนานะครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้เราก็จะปลูกไผ่เพื่อเป็นแนวทางการลม
ครับ
นะครับ เพราะว่าไผ่เนี่ยช่วยในเรื่องการลมได้ดีมากนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปขยายต่อ และที่สำคัญไผ่ที่เราเห็นเนี่ยต่อไปก็จะเป็นไผ่เขาเรียกว่าไผ่กิมซุง ก็คือไผ่อ่า ออกได้ตลอดทั้งปี
ครับ
อันนี้ก็เป็นบ้านสวนอีกหลังด้านในนะครับ
อืม
ก็ทำกันง่ายๆ อยู่ง่ายๆครับ
มันก็จะเหลือพื้นที่เป็นโคกที่ปลูก พืชผสมผสานเนี่ยประมาณกี่ไร่และเป็นนาประมาณกี่ไร่ฮะ
ก็พื้นที่ที่เราปลูกพื้นที่สิบไร่นี้เราแบ่งจัดสวนก็คืออ่าปลูกป่านะครับ ก็อยู่ประมาณสี่ไร่
ครับ
ส่วนพื้นที่นาก็อยู่ประมาณ อ่าสี่ไร่เหมือนกันนะครับ ส่วน อีกด้านหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับอ่าการเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พวกนี้นะครับ แล้วก็จัดสรรตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหัวคะนาทองคำก็ พูดง่ายๆว่าเข้ามาตรงนี้หลังจากทะลุด้านหลังมา เราก็จะมาเจออ่าเป็นคูใหญ่ๆ พื้นที่กว้างหกเมตร ตรงนี้เราก็จะปลูกต้นไม้ด้านข้าง แล้วก็ปลูกต้นกล้วย แล้วก็ปลูกผสมผสานไปนะครับ เราก็จะได้กินอย่างที่เห็นตรงนี้ บรรยากาศก็จะสดชื่นไปนะครับ
แล้วความความหมายของคณาทองคำคืออะไรฮะ
หัวคะนาทองคำคือเราเดินมาเนี่ยสามารถที่จะได้ผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นการได้ใช้ในเรื่องกินนะครับ เราก็สามารถเก็บได้ทุกอย่างปลูกได้ทุกอย่างนะครับ และที่สำคัญคือ มันสามารถเปลี่ยนเป็นมูลค่าวันใดวันหนึ่ง มันก็สามารถมีมูลค่ายกตัวอย่างต้นไม้พวกนี้มันก็ให้คุณค่าในเรื่องพวก ใบไม้ก็สามารถเป็นปุ๋ยได้ และถ้ามันต้นโตขึ้นไปก็สามารถแปรรูปในเรื่องเกี่ยวกับไอเป็นที่อยู่อาศัยมาตัดทำเป็นโรงเรือนเป็นที่อยู่อาศัยได้
และแปลงนาที่เห็นนี่ก็คือเป็นแปลงนาที่อินทรีย์ล้วน
แปลงนาอินทรีย์ล้วนๆครับ เพราะว่าแปลงนาตรงนี้สังเกตว่าจะต่างกันฝั่งนะครับ ดูว่านาของเราเนี่ยเราพุ่ง ใช้หลักการแค่หว่านหว่านกันง่ายๆนี่แหละหว่านนะครับ แต่ของเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่ามันมีน้ำแล้วข้าวเขาก็จะหนีน้ำขึ้นมาแต่ถ้าต่างจากตรงข้ามกับแปลงด้านข้าง ซึ่งเขา หว่านก่อน แต่ของเราเพิ่งหว่านได้เดือนเดือนหน่อยๆนะครับ ก็ขึ้นขนาดนี้เลย
แล้วขุดคันคูน้ำรอบๆนี่คืออะไรฮะ
และ อันนี้ก็คือ เป็นการเก็บกักน้ำเวลาสังเกตดูว่าการจัดเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราไม่เก็บเรื่องน้ำเนี่ยเวลาข้าวเราต้องใช้ ในเรื่องน้ำและที่สำคัญต้นไม้ก็ใช้ในเรื่องน้ำพวกเนี้ยถ้าเราไม่มีน้ำพวกเนี้ยเราก็ ลำบากนะ เพราะที่อย่างคือเราต้องคอยมาลดมาอะไร
อืม
แต่ถ้าเราจัดเรื่องน้ำเราไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เพียงเราปล่อยน้ำไหลจากที่ตรงข้างบนก็คือคอกหมูลงมาเพราะหมูก็ให้พวกขี้หมูอยู่แล้วไหลลงมาแล้วจัดเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆไหลลงมาในนาพื้นที่จากสูงลงต่ำแล้วก็ลงมาแล้วต้นไม้เราก็ได้ปุ๋ยได้อะไรไปในตัวเลย
ที่เห็นนี่คือเรียกว่าคลองไส้ไก่
ใช่ครับคลองไส้ไก่
กระจายอยู่ทั่วบริเวณเลย
กระจายคือขุดรอบในพื้นที่สิบไร่เลยนะครับโดยเก็บน้ำจากลูกสระก่อนสระทั้งสามลูกแล้วก็ค่อยไหลๆลงมาแล้วก็จัดส่งมาเรื่อยๆมาคลองในพื้นที่ของเราเป็นแบบนี้เลยนะครับส่วน
อ๋อ แล้วตอนปรับโครงสร้างพื้นที่เราทำทีเดียวเสร็จไหมหรือว่าทยอยทำ
เราค่อยๆทยอยทำเราจะขุดอย่างแรกคือขุดสระก่อนแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่า โชคดีหน่อยในญาติพี่น้องก็มีพวกเครื่องเครื่องเครื่องขุดนะครับหรือว่าแมคโครมาขุดนะครับแล้วก็ค่อยขุดมาแล้วค่อยมาทำคลองไส้ไก่อีกรอบที่สอง
มีประเด็นที่พ่อแกตั้งข้อสังเกตไว้ก็น่าสนใจคือถ้าเราจะมาทำแบบเนี้ยทำเกษตรเนี่ย
ครับ
จะไปเรียนสูงๆกันมาทำไม อันนี้เรียนสูงๆไปจบไปเป็นครูแล้วก็มาทำแบบเนี้ยแล้วจะไปทำทำไมให้เสียเวลาอะไรเงี้ย
ครับ
ตอบยังไงฮะ
ก็จริงๆแล้วถามว่าเราต้องเข้าใจพ่อกับแม่นะครับว่าการที่จะส่งคนคนหนึ่งให้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับมันก็ต้องใช้ทุนถูกต้องไหมครับไม่ว่าท่านก็มีความคาดหวังตั้งใจสูงแต่เพียงเรามีความคิดว่าวันนี้เรามองว่า เงินมันไม่ได้สำคัญกับตัวเรามากความสำคัญมากคือการได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
หรือว่าดูแลคนที่เรารักนะครับเราก็ที่จะ เอา องค์ความรู้ตรงนั้นนะครับเมื่อเราเดินถึงเส้นทางเส้นทางหนึ่งตามความฝันที่เราอยากจะเป็นแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนแนวทางที่สามารถสัมผัสได้จับต้องได้จริงๆที่เขาบอกว่ามั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับก็เอามาใช้นะครับแล้วพอเรา ทำจริงๆแล้วมันก็เห็น ทุกวันนี้พ่อกับแม่ก็กำลังจะคอยดูเราอยู่ว่ามันจะตอบโจทย์อย่างที่เราพูดไหมเพราะหนึ่งปีผ่านไปจะสองปีผ่านไปมันก็เริ่มเห็นเป็นรูปธรรมเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแต่เพียงแนวทางที่ ว่าอีกสักห้าปีถึงสิบปีข้างหน้ามันจะเป็นป่าหรือว่ามันจะอยู่ได้จริงไหมตรงนี้เราต้องมาดูกันแต่ณตอนนี้นะครับมันอยู่ได้ตั้งแต่ ปีนี้แหละครับอยู่ได้ได้กินได้อยู่ได้เหลือนะครับแล้วก็แจกแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีบางส่วนที่อยู่ในสวนเราก็สามารถแปรรูปเป็นของผลิตภัณฑ์ยกตัวอย่างเป็นกล้วยเล็กๆนะครับกล้วยฉาบหรือว่า ถ้าเกิดพ่อค้าก็เข้ามาเอาก็เอามาได้ได้ขายนิดๆหน่อยๆครับ
ก็ต้องมาคุยกันมาดูในพื้นที่จริงว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
และอีกอย่างคือตอนนี้ก็จะมีอ่า ครับก็จะมีกลุ่มเพื่อนบ้านที่เป็นญาติพี่น้องเขามาเห็นเพราะเราบอกว่าเฮ้ยอยู่ได้ยังไงโดยที่เราอยู่ในป่าของเราในสวนของเราก็คือพูดง่ายๆเราสร้างไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตเราไม่ได้ออกไปซื้ออะไรเลยนะครับเราก็เอาของที่มีอยู่มีกินมีใช้มีอะไรอยู่เอามาใช้ในแล้วก็ในการดำรงชีวิตแล้วเพื่อนบ้านก็เห็นว่าเออ ก็อยากจะทำก็มีตอนนี้ก็มีประมาณ สี่ห้า คนที่มาสนใจก็เริ่มอยากจะปลูกป่าเราก็อาศัยว่าเราไปเอามือช่วยเขาแล้วที่อีกอย่างคือเขาก็กำลังอยากจะทำเหมือนเรานะครับ
ก็เดี๋ยวค่อยๆสะสมเพื่อนมิตรไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ทั้งต่างถิ่นแล้วก็ในพื้นที่ของเราเองนะครับ
ครับ
เอาวันนี้ขอบคุณครูตั้มมากเนาะ
ได้ครับ
ที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันขอบคุณครับ
โอครับสวัสดีครับ
สาธุ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย